คลิปนี้เราจะมาดูวิธีวาดคนกันนะครับ เอาแบบ BASIC พื้นฐานนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้การทำการ์ตูน น้องๆ หนูๆ หรือคนแก่น้ำเหงือกก็ดูได้ และก็ฝากถึงไอ้พวกขี้ก๊อก ชอบดูคลิปคนอื่น มึงมาดูวิธีทำไว้นะครับ แล้วมึงดูเสร็จแล้วก็ไปทำเอง มาเริ่มกันเลย เราก็เข้าไปที่แอปฟีปาคลิปก่อนเลย แอปหากินของเรา อย่าทำช่องมา 2-3 ปีแล้ว ไม่เคยสมัครโปรให้เขาเลย ใช้ฟรีตลอด มาสู่หน้านี้เราก็กดบวกเลยนะครับ ตั้งชื่อคลิปของเราเอาเป็นอะไรดี ว่าคนละกันครับ แล้วก็มาปรับขนาดภาพนะครับ เท่าเป็นอะไรดี ปกติผมทำคลิปแนวตั้ง ผมจะอยู่ที่ 720 ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้จะมาเอาแบบ 1 ต่อ 1 ละกัน ลองหน้ากระดาษแบบใหม่มั่ง ความเร็วเฟรมตรงนี้จะอยู่ที่ 12 นะครับ ให้เราปรับไปเป็น 8 ละกัน สำหรับมือใหม่ 12 มันจะเร็วเกินไป ปรับอะไรเสร็จแล้วเราก็สร้างโปรเจกต์เลยนะครับ จะเข้ามาหน้านี้ ก่อนอื่นเราต้องเพิ่มเลเยอร์ก่อนครับ แล้วเราก็เลือกดินสอในการร่างภาพ เราจะเริ่มวาดกันที่เลเยอร์ 3 นะครับ เราก็จะร่างภาพขึ้นมาว่าคมๆ แบบนี้ลากเส้นลงมา แล้วก็จะแบ่งสัดส่วนนะครับ ตัว ระหว่างตัวคนแล้วก็อะไรขาคือ แบ่งช่วงหน้าอก ครั้งนี้ก็เราจะแบ่งส่วนล่าง ส่วนนี้ถ้าหันหลังไปก็จะเป็นจุกนะครับ แต่ว่าหันหน้ามาเขาเรียกอะไรไม่รู้ แล้วก็ขีดเส้นขาลงมา วาดกลมๆ แบบนี้เป็นไหล่นะครับ ลากลงมาแล้วก็มีข้อศอกแบ่งกัน แล้วก็มาอีกก็เป็นข้อมือ ขาก็เหมือนกันครับ เป็นสะโพก แล้วก็หัวเข่า หัวเข่าเสร็จก็เป็นข้อเท้านะครับ ใส่คอนิดๆ ก็เริ่มวาดให้มันเป็นรูปร่างนะครับ แขนขา ตัวตือ เสื้อผมเสื้อผ้า แล้วก็ร่างตำแหน่งหน้าตา ตา จมูก ปาก เราก็จะร่างภาพประมาณนี้ กดที่ตัวบวกเพื่อเพิ่มช่องนะครับ เราก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆ มา เราก็ไปเลือกปากกาที่จะวาดเส้นนะครับ เราก็จะเลือกเพ่งนะครับ เพ่ง ทีนี้เราจะมาลงเส้นจริงกัน การปรับเส้นอยู่ที่ความถนัดของใครเลยนะครับ ส่วนผมนี่จะเอาอยู่ที่ 1 ละครับ เราจะวาดเส้นจริงกันอยู่ที่เลเยอร์ 3 นะครับ เส้นเราจะอยู่บนสุด อันนี้ก็โชว์ลวดลายลายเส้นของใครของมันเลยนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน ไม่ต้องเอาตามผมนะครับ ลายเส้นผมมันจะเป็นแบบนี้ ขอบตาดำๆ แบบนี้ แล้วก็ดั้งจะแมบๆ นะครับ แล้วก็วาดปาก ของวาดการ์ตูนทั่วไปเขาจะไม่มีริมฝีปากนะครับ แต่ว่าของผมมันต้องใส่ริมฝีปากใหญ่ๆ และก็ระหว่างวาดตรงนี้จะไม่มีเสียงพากย์ ผมจะมาร้องเพลงคั่นเวลานะครับ พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้า พี่รักแต่น้องคนเดียว นกกาโปกตาแดง น้ำแห้งก็ตาย นกกาโปกตาแดง น้ำแห้งก็ตาย พี่เป็นลูกเจ้าพระยา ล่องเรือมาคาคา ลอยลำมาตาลากิโล ได้เส้นมาแล้ว เราก็จะเอาไปลงสีกันนะครับ แล้วก็ดูเส้นของเราครับ จะอยู่ที่เลเยอร์ 3 ซึ่งเป็นเลเยอร์บนสุดนะครับ การลงสีแบบแรกก็จะกดที่กระป๋องสีแล้วก็เทสีใส่เลยนะครับ ง่ายๆ เทสีให้เต็มแล้วก็เสร็จ แต่การลงสีแบบที่สองคือแบบมืออาชีพนะครับ เขาจะใช้การระบายใต้เส้นนะครับ ให้เรากดที่เลเยอร์ เส้นของเราจะอยู่เลเยอร์ 3 นะครับ ให้เรามาเลือกที่เลเยอร์ 1 ซึ่งเป็นเลเยอร์ล่างสุดนะครับ แต่ก่อนจะไประบายสี ให้เราไปที่เลเยอร์ 3 ถมดำทรงผมกับคิ้วอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาที่เลเยอร์ 1 นะครับ มาลงสีผิวกัน ที่เราลงข้างล่างแบบนี้นะครับ เราจะลงสีข้างล่างเส้นนะครับ มันจะได้ไม่ทับเส้น เส้นของเราก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่อย่ากดให้เลยออกไปนะครับ มันจะเลอะเทอะ ที่จริงมันจะมีเครื่องมือมาร์กไว้นะครับ ว่าเราจะลงสีไม่ให้มันเลอะ ให้มันอยู่ในขอบ แต่ถ้าจะอธิบายไปมือใหม่งงแน่นอนครับ ก็เลยเอาแบบนี้นะครับ BASIC เข้าใจกันง่ายๆ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้เลยแบบนี้ แต่ถ้าใครจะลงเงานะครับ ให้มาอยู่ที่เลเยอร์ 2 นะครับ อยู่คนละเลเยอร์กับลงสีนะครับ เนี่ยเราก็จะลงเงา มันจะได้ไม่เลอะ แก้ไขง่ายครับ อยู่คนละเลเยอร์ แล้วก็กำหนดแสงเงานะครับ ว่ามาทิศทางไหน ทางนี้ก็ไม่รู้ มั่วไปเลยครับ ผมก็ไม่ได้เก่งแสงเงาหรอก ไม่ได้เรียนมาครับ มั่วไปเลยครับ ลงเงาเสร็จแล้วเราก็มาใส่ไฮไลท์ให้ผมสักนิดนึง มันมีเงาผมเงาอะไรนิดนึง ไปที่เลเยอร์ 3 นะครับ เลเยอร์เดียวกับสีผมนะครับ ใส่เข้าไปไฮไลท์ ขูดไฮไลท์รังแคนะ เอาใหม่ เอาใหม่ มันไม่ใช่เงานะ มันรังแคครับ อันนั้นมันขาวเกินไป ขาวจูนพูนเลย ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการรวมเลเยอร์นะครับ เพื่อที่จะนำตัวละครไปใช้ครับ เราต้องรวมเส้น รวมเงา รวมสีไว้ในเลเยอร์เดียวกันครับ กดที่เชือกนะ ก็ครอบเลย แล้วก็กดที่คัดลอก แล้วก็มากดที่เลเยอร์ มันอยู่ที่เลเยอร์ 2 แล้วก็แปะ แล้วเลเยอร์เส้นก็จะมาอยู่เลเยอร์ 2 นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม เลเยอร์ 2 ครับ ที่เลเยอร์ 2 นะครับ เชือกครอบเข้าไปอีก แล้วก็คัดลอก แล้วก็จะมาแปะอยู่ที่เลเยอร์ 1 นะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็จะไปรวมกันอยู่ที่เลเยอร์ 1 แล้วครับ แล้วก็เพิ่มหน้ากระดาษสักเปล่าๆ สักกระดาษหนึ่งเนี่ยออกมาครับ แล้วก็อยู่ที่เลเยอร์ 1 นะครับ แล้วก็ครอบอีกทีเชือก คัดลอก แล้วก็มาอยู่ที่หน้ากระดาษเปล่า แล้วก็วางแปะไปเลยครับ เราก็จะได้ตัวละครที่สมบูรณ์ของเรามาแล้ว พร้อมใช้งาน นี่ครับ จะอยู่ที่เลเยอร์เดียวกัน แล้วก็กดขยับไปไหนก็ได้แบบนี้ครับ ถ้าเราไม่รวมเลเยอร์จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่รวมเลเยอร์ มันก็จะมาแต่เส้นนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไม่รวมกัน มันก็จะมาแบบนี้ วาดเสร็จแล้วเราก็มาลบส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปเลยนะครับ จะเหลือไว้แต่ตัวละครของเรา ทีนี้เราจะมาทำให้ตัวละครของเราพูดนะครับ เราก็แตะที่เฟรมนะครับ กดคัดลอก แล้วก็แปะ เราก็จะได้มาอีก แปะอีกสักสามช่องนะครับ เราจะเอาสัก 3 เฟรมนะครับ สำหรับการพูด ช่องที่ 1 เราก็ปล่อยไว้เฉยๆนะครับ ให้ปากเขาอยู่ธรรมดา เราจะมาวาดปาก ช่องที่ 2 ครับ วาดภาพไปเลยสีดำ ให้เขาผะเยือนิดๆ ปากเขาผะเยือขึ้นมานิดๆครับ แบบนี้ แล้วก็มาที่ช่องที่ 3 นะครับ เราก็จะทำเอารูปเชือกครับ ทำให้ปากเขาอ้า อันนี้จะอ้าเยอะหน่อย เพราะว่าจะพูดแล้วครับ ปากเขาอ้าเนี่ยหน่อย ใช้เชือกดึงลงมา ก็ถมสีดำเลยนะครับ แล้วก็ใส่ฟันใส่อะไรเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเร่งดู แล้วตัวละครของเราก็จะพูดนะครับ เราจะนำไปพากย์เสียงพากย์อะไรต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูการบันทึกที่เราจะนำไปใช้กันนะครับ กดที่สามขีดครับ แล้วก็มาสร้างภาพยนตร์ แต่ว่ามันมีอยู่ 3 เฟรม มันสั้นไป มันบันทึกไม่ได้นะครับ มันสั้นเกินไป ทีนี้เราจะทำยังไง เรากดที่สามขีด เครื่องมือดูเฟรม แตะค้างครับ ที่เฟรมแบบนี้ แตะทั้งสามอันเลยนะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ แล้วก็แปะเลยครับ 12 เฟรมมาครับ ได้มาแล้วก็ออกไปนะครับ กดเร่งดูครับ ขอลองพากย์เสียงดูนะครับ เฮ้ย คนดู มองไงวะ นี่คือคลิปสอนการทำการ์ตูน ไม่เคยเห็นหรือไง ดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย อย่าดูเปล่าๆ แล้วก็เราก็จะกดสร้างภาพยนตร์นะครับ เพื่อที่จะนำวิดีโอไปตัดต่ออะไรต่อไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปสอนการวาดคนพูด คลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ